โอเคเดี๋ยวผมมาให้
ฟาร์มสัก
อืม เอาเลย เอาละ ยังไม่มี
เปิดอันติละ มันแก้ไม่ได้
เอาก็เอาสีทองไปก่อนไปเปิดไปปล่อยอันตีก่อนก็ได้ เอาพัดม่วงมาก่อน เอาไปปล่อยอันตีเด้อ แล้วมีอาวุธม่วงยัง
ไม่มี
ที่ตีธรรมดาตีขาวเอาไป
มีหมด
เอากระบี่ไปเอาไปตีขาว
กระบี่งัดยาก
ไงเพื่อนโอเคงั้นผมเอา เนี่ยเก็บไว้ดิ เก็บเลยเก็บเลยพัด เนี่ยแหละ ไปไปไม่อยากออกไปอันตีเลย แซ่บว่ะ กว่าจะ
The shadow will soon spread.
ร้านค้าแถวนี้มีไหม จับบิ้ง มาไหม
The shadow spreads.
เจอใช่ไหม มาแล้ว จับสอง จับหมด เอาเลย
ตาย
ตรงไหนอีก
นี่ ข้างใน ใช่
ไป
แล้วก็ตัวที่หนึ่ง
เงาคู่ทะเลโอเค เงาคู่อีก เงาคู่อีกไหม กรุ๊ปฮิวกรุ๊ปฮิว ปล่อยบอตตี้ตีกันก่อนไหม เฮ้ยมี50เองนะ เพราะมึงแย่งกูไง โคโค่กับเพื่อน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  เพื่อนทำมาแล้วเพื่อนทำมาแล้ว ใบแล้วอีเหี้ยเอ้า ใบแล้วนี่ อ๋อพุ่งไม่ได้แล้วพุ่งไม่ได้แล้วพุ่งไม่ได้แล้วเอาเลย พุ่งไม่ได้
ไทเก๊ก
พุ่งไม่ได้พุ่งไม่ได้เฮ้ย
ไทเก๊กไทเก๊ก
หมดเวลาพอดี โอ้ยสัตว์เอ้
หลังเข้าเลยหลังเข้า
ย
ว่าหนึ่ง
ตามตูด
เออ
85 85เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
ว่าหนึ่ง
โอเคครบเลย อัตลิกับผมนะ
ตายตัว
อัตลิอัตลิ เฮ้ย
เออ
นี่อัตลิอยู่นี่
น้ำ ไอ้คิวอยู่ไหนอะ
เชี่ย ผมแป๊บนึง ลงมาลงมาลงมามันตกมันตก โดนมาตะลิมึงสัตว์
เฮ้ย ไป
รอนะ มีตัวหนึ่งอยู่นี้นะ
ใช่มันจะซุบกันข้างบนเมื่อกี้ฆ่าน้ำไปอ่ะ
ฝั่งนี้ด้วย
มันจะซุบกันแล้วมั้ง กบหายเอ้ยยัง
ยังวิญญาณศูนย์วิญญาณศูนย์วิญญาณศูนย์ บนเกาะทองด้วยมันเอาละ
อยู่ข้างบนแล้ว
ซ่อมแป๊บ
อยู่ที่เพื่อน
ใบแล้วใบแล้วเอาเลย เหี้ยต้องใบ
ไทเก๊ก
ขอ แม่งต้องใบ
The shadow will shortly begin to spread.
เอา ใบแล้ว บอเละ ไม่ได้บ้าหลังไม่ได้บ้าหลังไม่ได้ใบแล้วใบแล้ว
เก๊กไทเก๊ก ไม่รู้จักไทเก๊กมา ตอนนี้มี
อี